สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ออร์ฮูสนะคะ ดูตึกรามบ้านช่องดูอาหารการกินดูวันนี้มามาเที่ยวหาลูกชาย <laughs> ถ้ามีอะไรสวยสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เชิญชมเลยได้เลยค่ะ อันนี้อันนี้ตึกเอ่อกำลังสร้างเห็นไหมคะโอ้ตึกสวย บ้านช่องเขาสวยงามมากๆเลยเนาะนี่เป็นสามเหลี่ยม เห็นไหมคะเนาะสวยงาม โอ้โห นี่ตึกกี่ชั้นเนี่ยโอ้สี่สิบสี่ชั้นสวยอ่าเอาแล้วนี่ทะเลใกล้ๆทะเลนะคะ อ่าแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ออร์ฮูสนะคะ มาดูทะเลสวยๆนะคะ เชิญชมได้เลยนะคะ ดูนี่นะคะทะเลริมที่มีใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ที่ลูกชายอยู่นะคะ สวยมากๆเลยเนาะวันนี้พอดีฝนตกอากาศครึ้มๆ <laughs> ไม่มีแดดออกนะคะ แต่ก็พอดูได้เนาะเดี๋ยวจะขยายขยายให้ให้กว้างนิดหน่อยอ่าที่นู่นเนาะมีบ้านคนอยู่ทางแถวโน้นนะริมทะเลนะคะริมทะเลเนาะถ้ามีถ้ามีแดดดีๆจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ แดดมันไม่มีออกนะวันนี้มืดมืดมืดฝนตกนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันมีเนาะเอาละพอหอมปากหอมคอแค่นี้นะคะ คิดว่าเพื่อนๆคงชอบนะคะเอาละบ๊ายบายค่ะเรามาดูนะคะ ทะเลอีกด้านหนึ่งของบ้านของลูกชายที่ที่ลูกชายอยู่นะคะ ที่ใกล้ๆสถานีรถไฟนะคะ แต่ทางด้านใกล้ๆกับสถานีรถไฟออร์ฮูสนะคะ แต่ว่าเราเลยทางด้านทะเลนี่นะคะ ทะเลด้านนี้เนาะอ่าฮะเห็นไหมคะ โอ้ยวันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ มืดมัวเหลือเกินนะ ดูสิอพาร์ตเมนต์เขาสวยเนาะอพาร์ตเมนต์แบบนี้นะคะ ตัวตึกตัวบ้าน นี่อพาร์ตเมนต์นี่เป็นสูงที่สุดที่เขากำลังจะสร้างนะคะ ที่ออร์ฮูสเนาะเดี๋ยวขยายให้ดูหน่อยเนาะขยายอ่ะอ่า นี่ขยายให้ดูเนาะขยายโดยรอบนะคะอ่าเอาละสวยนะคะ <laughs> แต่ถ้าแดดไม่ออกนะคะ นี่สะพานตรงนี้เมื่อเมื่อวานนี้คนอาบน้ำนะคะ คนลงมาว่ายน้ำวันนี้ไม่มีใครมาว่ายน้ำเอาละแค่นี้นะคะอ่าดูเดี๋ยวดูอีกทีที่อะไรนะอ่าเดี๋ยวนี้ที่ดูดูตึกสวย ตึกนี้สูงมากๆเลยเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวขยายลดลงมาหน่อยเนาะตึกที่นู่น นี่เขากำลังสร้างนะคะ นี่นี่กำลังสร้างนะ ตึกสูงนะคะสี่สิบสี่ชั้น <laughs> เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ อ่า ที่นี่อะไรเนี่ยอ๋อเดนมาร์กหอยวอลิกบุ๊กเลย Lighthouse อันนี้นะคะนี่อันนี้ เดนมาร์กหอยหอยหอยสโบลิก บุคเกอรี่นะคะนี่นะ นี่รายละเอียดที่เขา เขาสร้าง เขาสร้างนี่นะคะรายละเอียดเนาะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายอ่าเดี๋ยวเดอันนี้ถ่ายรูปนะคะเดนมาร์ก เดนมาร์กหอย Lighthouse เดนมาร์กหอยสโบลีบุคเกอรี่นะคะนี่นะคะ ที่บ้านที่ลูกชายอยู่เนาะ นะคะ เอาละบ๊ายบายอันนี้อันนี้ตึกเอ่อกำลังสร้างเห็นไหมคะโอ้ตึกสวยบ้านช่องเขาสวยงามมากๆเลยเนาะนี่เป็นสามเหลี่ยม เห็นไหมคะ เนาะสวยงาม โอ้โหนี่กี่ชั้นนะโอ้สี่สิบสี่ชั้นสูง อ่า เอาแล้วนี่ทะเลอยู่ใกล้ๆทะเลนะคะ อ่า แค่นี้ก่อนนะคะ ลองดูนะนกสีดำๆนกนะนกกำลัง ทำอะไรนก นกกำลัง อ่านก นี่ นี่นกกำลังทำอะไร หาอาหารกลางคืน อ่าอันนี้ มาดูอีกด้านหนึ่งนะคะของตึก ตึกที่สูงๆเนาะอีกด้านหนึ่งนะคะ สวยงามเนาะ อพาร์ตเมนต์สวยงามมากๆเลยนะคะเขาทำ ทำได้สวยงามเนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ อ่านะ ละด้านหนึ่งด้านหนึ่ง นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ธรรมชาติมีต้นไม้ดอกไม้ อ่าแค่นี้ก่อนนะคะมาดูนะคะตอนนี้เรือหน้าหนาวนะคะเรือปิดหมดแล้วนะคะที่นี่ที่ออร์ฮูสท่าเรือออร์ฮูสนะคะทางด้านที่มีแหลมๆนั่นนะเป็นที่สถานีรถไฟนะคะก็ไปทางสถานีรถไฟนะคะนี่นะ สวยไหมคะสวยเนาะ เดี๋ยวดูอีกทีนะนี่นะ มีเรือ เรือจอดตาย <laughs> ไม่มี เขา เขาแล้ว นะคะ ทางด้านนี้ก็เป็น ทะเลนะคะ นี่ทะเลนะถ่ายมาแล้วเนาะอีกด้านหนึ่งนะ อ่ะนี่นี่เรือสำเภาที่นนเรือเรือกำลังแล่นมาที่นน เรือกำลังแล่นมาที่นนเนาะ เรือกำลังแล่นมาที่นนถ่ายนะคะ เราก็มาถ่ายดูที่ อพาร์ตเมนต์ที่ด้านด้านอีกด้านหนึ่งนะคะสวยงามมากๆเลยเนาะ นะคะ เนี่ยที่ว่าในเมืองเนี่ยนะฮะ เมืองออร์ฮูสนะคะ สวยงามไหมคะ คิดว่าเพื่อนๆคงชอบคลิปนี้นะคะ นะ นี่ออร์ฮูสนะคะทะเลออร์ฮูสสวยงามเนาะ อ่าวันนี้แดดไม่ค่อยมีแต่ก็พอดูได้นะคะ เอาละแค่นี้ก่อนนะคะ อ่า บ๊ายบายบ๊ายบาย ทางด้านนี้อีกด้านหนึ่งของอพาร์ตเมนต์ที่ลูกชายอยู่นะคะสวยงามนะตึกรามบ้านช่องมาดูฮะตึกรามบ้านช่องเขาเป็นไงเนาะสวยงามนะคะเนาะอ่าดูตึกรามบ้านช่องอีกด้านหนึ่งนะคะนะคะเรือไปแล้วเรือไปไกลแล้วอ่าดูตึกรามบ้านช่องอีกด้านหนึ่งนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะอ่าแล้วที่โน่นนะคะไปทางด้านที่มีแหลมๆนู่นเจดีย์แหลมๆนั่นนี่เป็นออร์ฮูสใจกลางเมืองนะคะเอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ออร์ฮูสนะคะใจกลางเมืองออร์ฮูสนะคะดูทะเลด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้คงชอบนะคะเชิญชมเลยค่ะอันนี้ต้มยำกุ้งกับข้าวต้มลูกชายกำลังกินเนาะ
ต้มยำกุ้งกับข้าวต้มอร่อยอร่อยอาหารเช้า
<laughs> อาหารเช้า
กินซุป
อืมอ่านะ <laughs> อืมสวัสดีค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ออร์ฮูสนะคะเรามาดูนะคะอพาร์ตเมนต์ตอนนี้แดดกำลังออกนะอยากจะให้ดูอพาร์ตเมนต์สวยๆนะคะเชิญชมได้เลยค่ะอพาร์ตเมนต์นะเป็นรูปสามเหลี่ยม <laughs> เออรูปทรงแปลกๆนะคะเห็นไหมเนอะไม่เคยเห็นนะคะเพิ่งเห็นนี่แหละที่ออร์ฮูสนะคะเนอะแล้วก็เขาสร้างตึกใหม่นะตึกใหม่นี่สูงไปเนี่ยสี่สิบสี่ชั้นเขาจะสร้างที่นี่นะคะพวกคนงานกำลังสร้างที่นี่นะคนงานกำลังสร้างสร้างตึกสร้างอะไรนะเนอะอ่าแต่ว่าตึกเขาทำสวยนะนี่วิวอีกด้านหนึ่งของบ้านบ้านของลูกชายนะคะอพาร์ตเมนต์ของลูกชายนะคะด้านนี้นะก็สวยนะสวยไปอีกอย่างหนึ่งเนาะอ่าฮะแค่นี้นะคะคิดว่าคงชอบ <laughs> บ๊ายบาย